วันนี้นะครับรายการ
เราจะมาพบกับท่านผู้ฟัง
ในช่วงต้นนำท่านเข้าสู่
ด้วยการนอกรั้วโรงเรียนนะคะซึ่งจะ
รายการคุยสบายๆได้สาระกับกศนภาคใต้
นำเสนอท่านผู้ฟัง
การจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเป็นการจัดการศึกษาให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียนและประชาชนทั่วไปให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องทั้งการศึกษาสายสามัญการศึกษาสายอาชีพและการศึกษาตามอัธยาศัยเพื่อนำความรู้ไปพัฒนาอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสังคมและชุมชนโดยเฉพาะการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งเป็นการศึกษาที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจศักยภาพความพร้อมและโอกาสโดยการศึกษาจากบุคคลประสบการณ์สังคมสภาพแวดล้อมจากสื่อหรือแหล่งความรู้อื่นๆ สื่อการเรียนรู้จึงนับเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยแก่กลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะสื่อวิทยุโทรทัศน์เป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างทั่วถึงครอบคลุมทุกพื้นที่และสามารถถ่ายทอดความรู้และทักษะไปสู่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้เรียนยังสามารถใช้สื่อในการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา และด้วยนโยบายและจุดเน้นของกศน.ด้านการศึกษาตามอัธยาศัยและนโยบายด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายใช้เป็นช่องทางการเรียนรู้ที่มีคุณภาพได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตดังนั้นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันสถาบันกศน.ภาคใต้จึงร่วมกับเครือข่ายวิทยุชุมชนและกศน.อำเภอในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยผ่านสื่อวิทยุหลายรายการเช่น รายการนอกรั้วโรงเรียนโดยการเชื่อมโยงเครือข่ายถ่ายทอดสัญญาณเสียงผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาจำนวน หก สถานีคือ หนึ่ง สถานีวิทยุชุมชน วี อาร์ Radio เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สอง สถานีวิทยุชุมชนรัตภูมิ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่ง เมกะเฮิรตซ์ สาม สถานีวิทยุชุมชนสทิงพระ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สี่ สถานีวิทยุชุมชนเสียงจะนะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ห้า สถานีวิทยุชุมชนเทศบาลนครสงขลา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หก สถานีวิทยุชุมชนโฟกัสเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ โดยมีลักษณะเด่นของรายการคือ เครือข่ายวิทยุชุมชน ร่วมเป็นเจ้าของรายการ หมุนเวียนกันเป็นแม่ข่าย ถ่ายทอด และจัดรายการ เพื่อนำเสนอภูมิปัญญาของดีที่มีในท้องถิ่นของตน ให้ท้องถิ่นอื่นได้เรียนรู้ เช่น อำเภอจะนะขึ้นชื่อลือเลื่องเมืองนกเขาครูจาย
วันนี้นะครับรายการนกโรงเรียนนะครับ มาบอกท่านผู้ฟังว่า เราจะนำของดีนะครับที่มีอยู่ในจะนะนี่ครับ
ถ่ายทอดจากเสียงจะนะให้ชุมชนเมืองสงขลา รัตภูมิ สทิงพระ หาดใหญ่ได้เรียนรู้เรื่องนกเขา ครูโถเล่าเรื่องของดีรัตภูมิ ให้คนสทิงพระ จะนะ หาดใหญ่ และเมืองสงขลาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ในเวลาเดียวกัน ต่อมาขยายเครือข่ายเพิ่มขึ้น คือ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รายการปักใต้บ้านเรา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เป็นรายการที่นำเสนอในหลากหลายรูปแบบ ด้วยเรื่องของการประชาสัมพันธ์ งานกศน.ให้ประชาชนได้รับรู้ พร้อมแลกเปลี่ยน เรียนรู้ในรายการ และร่วมเสวนาอย่างใกล้ชิดในรายการ ปักใต้บ้านเราสัญจร
ภาษาโบราณนะก็ได้
รายการผู้เฒ่าเล่าขาน สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ที่บรรดาผู้เฒ่าเหล่าข้าราชการบำนาญ หมุนเวียนมาเล่าขาน วันวานในอดีต ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ ภูมิปัญญา ที่สั่งสมมาเป็นเวลายาวนาน
สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม
รายการพบกันเช้าวันหยุดกับกศน.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน นำท่านเข้าสู่
สถานีวิทยุกระจายเสียงเขารูปช้างเรดิโอเอฟ
รายการสบายสบายกับ คุณ
เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดสองห้า
เต้า
เมกะเฮิรตซ์เครือข่ายในตำบลเขารูปช้างจังหวัดสงขลาร่วมเป็นผู้จัดรายการ
ลูกสาวญาติรายการของกศนภาคใต้ตัวแทน ของอาจารย์นะครับ
ถ่ายทอดความรู้อย่างหลากหลาย ในเรื่องสุขภาพอนามัย
แก้วแล้วก็อีก
ศิลปวัฒนธรรม
ท่านก็สามารถที่จะเลือก
ทักษะชีวิตและเศรษฐกิจพอเพียง
นะครับอยู่บ้าน
รายการกศน.สัมพันธ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษา มหาวิทยาลัยทักษิณ วิทยาเขตสงขลา เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาสวนสัตว์สงขลา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ งานกศน.ทุกกิจกรรม ทุกความเคลื่อนไหว เผยแพร่ให้ประชาชนได้รับรู้ และได้ร่วมกิจกรรมนำไปสู่การพัฒนางาน พัฒนาชีวิต พัฒนาชุมชน และนโยบายจุดเน้น คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่มีคุณภาพได้ทุกที่ทุกเวลาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน เพื่อให้เกิดสังคม ฐานความรู้ การมีอาชีพ และการมีความสามารถเชิงการแข่งขัน ในประชาคมอาเซียนอย่างยั่งยืน จึงได้จัดรายการ ก้าวไกลไปกับกศน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ก็พบกับดิฉันจริยาเวียงสุวรรณและอาจารย์สุภาพอินทองคงใน
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสงขลา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ นำเสนอความรู้เรื่องอาเซียนในทุกแง่มุม อย่างรู้เขารู้เรา ทุกเสาหลักของอาเซียน เพื่อการพัฒนาเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของประชาชนคนไทยอย่างมีคุณภาพ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิต พัฒนาสังคมและชุมชน เป็นการส่งเสริมให้คนไทยได้รับการศึกษาตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน สถาบันกศน.ภาคใต้ร่วมกับเครือข่ายจะดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยผ่านสื่อวิทยุและขยายเครือข่ายอย่างแพร่หลายต่อไป